พร้อมไหมคะ
อ๋อ
มิกเสียงเข้าเนาะ
เอออ่านี่คือสำคัญกว่า
โอเค ไม่เอา
อืมเอางานก่อนอ่ะ
ไปนะ
อ่ะ Bbillkin จ๋า สงกรานต์เซ็นทรัลเวิลด์งานวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ เปียกในใจนะครับผมเพราะว่าเราจัดกันในห้างนะแต่ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดกิจกรรมให้ได้มาเจอกันนะครับผมก็ดีใจมากสนุกมากๆครับผมร้องเพลงนิดหน่อยครับ
อ่าสำหรับประเพณีสงกรานต์สำหรับกิ้นเป็นไงบ้างปีนี้
สำหรับประเพณีสงกรานต์เหรอครับจริงๆ ผม ผมว่ามันเป็นเวลาที่ที่เราได้ใช้กับครอบครัวนะหมายถึงว่ากับกับที่บ้านผมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ อ่าเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าอ่าภาพจำของผมในในสำหรับวันสงกรานต์มันจะเป็นการที่เราได้แบบมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้เขาไปเที่ยวกันผมไม่ได้ไปกับเขา
เออ
ครับ
อย่างเซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็เป็นแหล่งรวม ของกิจกรรมหลาย ๆ อย่างในวันสงกรานต์
ครับ ครับก็จริงๆผมว่าอย่างที่บอกว่าพอ อ่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปกินข้าวด้วยกันมาเจอกันไปดูหนังกันมาชอปปิงมาเดินห้างด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รวมถึงการมาเล่นน้ำด้วยกันด้วยลานข้างนอกหรือว่าบริเวณแถวๆนี้เขาก็จัดจัดแจงพื้นที่ไว้ให้ไว้ให้ พวกเราทุกคนมาเหมือนเหมือนมาเล่นน้ำมามาปะแป้งอะไรกันได้นะครับเพราะว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นหนึ่งใน Super Destination ของของวันสงกรานต์เลยครับ
งานมีถึงยี่สิบหกสิบเจ็ดมั้ง
เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
ถึงหน่อยมาร่วมงานจะมากันได้อีกสองวัน
ครับผมซึ่งก็ยังมีอีก สอง วันนะครับผมสำหรับ Central World สงกรานต์ Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใครที่ว่างๆก็อย่าลืมแวะมาที่ Central World นะครับผมมามากินข้าวมาทำอะไรมาเล่นน้ำอะไรกันก็ขอให้ดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีครับ
อ่า
อ่ะเป็นไงคะ
พี่กินเมื่อวาน
เป็นไงคะ
สงกรานต์ปี
สงกรานต์ปีแรก
สงกรานต์ปี
แรก
สำหรับบิวกิ้นในการ
แรก
เออปีแรกมันยัง
ทำงาน
โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน
ไงบ้าง
beat ปุ๊บเลยเหรอ
เออ
เออเป็นเป็นเลย
น้ำเสียงเปลี่ยนเลย
อ่ะ
เออ
มา
สงกรานต์ปีแรกนะฮะก็ก็สนุกดีนะครับ สนุกดีผมว่าอ่า มันก็เป็นเป็น เป็น festival ที่ผมว่าคนพร้อมจะออกมาออกมามีความสุขออกมาสนุกกันอยู่แล้วแหละ รวมถึงมันก็ เปียกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีครับเป็นช่วงเวลาที่ดี
อืมอืม
อะไรนะครับ
ไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้มากี่ปีแล้ว
ไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้นานยัง
โอ้โฮ นานมากครับนะจำ ถ้าจำความได้ต้องมีตั้งแต่แบบ ไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีอะครับ ห้าหก ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่า ก็ไม่ได้มาเล่นน้ำแบบตาม festival อะไรพวกนี้ก็จะเป็นการแบบไปเล่นน้ำแบบกับญาติๆกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็เป็นเป็นการมาเล่นโชว์สงกรานต์ครั้งแรกใช่ครับ
ปีแรก เป็นไงบ้างกับการที่แบบไปเล่นงานใน festival ครั้งแรกสำหรับบิวกิ้น
ผมว่าคนเขาอย่างที่บอกผมว่าคนเขาเขาพร้อมที่จะมามีช่วงเวลาที่ดีมาสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราแบบเชียร์คนเขาก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็เราก็ได้รับพลังบวกกลับมาด้วยก็ happy เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการได้มีช่วงเวลาที่ดีในช่วงเวลาสงกรานต์นะ
เป็นช่วงเวลาที่ดีได้เล่น
พี่กี้โดนปะแป้งยังคะ
อะไรนะฮะ
โดนปะแป้งหรือยังคะโดนปะแป้งหรือยัง
ก็เนี่ยครับก่อนมาสัมภาษณ์เขาก็ปะแป้งผมแล้วก็คอนคอนซีลเลอร์ใต้ตา
คนละแป้งคนละแป้ง
อ๋อ อ๋อมันยังยังเลยครับ
เออ
แต่ก็มีปะแบบปะ
แต่แต่ก็เป็นปีแรกที่ได้เล่นน้ำกับพีด้วยเนอะใน festival
ป
ปีแรกีไหมปีแรกไหมจำได้ไหม
ถ้าถ้าถ้าออกมา festival ปีแรกใช่
อ่า เป็นไงบ้างกับการที่ได้เล่นน้ำด้วยกันทั้งสองคน
ก็ดีนะพีพีมันเป็นคนขี้แกล้งนะหมายถึงว่าเขาแบบเขาจะมีอย่างเมื่อวานนี้เขาจะมีปืนของเขาแล้วเขาจะคอยไว้แบบยิงใส่หู
เออ
คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็แกล้งเขากลับเหมือนกันนะ
กลับนะเออ
อะไรนะ
เราก็แกล้งเขากลับเหมือนกัน
แกล้งเขากลับ
ผมไม่แกล้งใครหรอกพี่ผมอะถือคติรักความสงบครับ
<laughs>
เป็นสงกรานต์ที่สร้างความฮือฮาอยู่นะ
เออใช่สร้างมีมไปทั่วเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
ทำไมอะ
คลิปออกมาเต็มไปหมดเลย
ผมไม่เห็นทราบเรื่องอะไรเลย
เออ
เออแต่ก็มีแท็กด้วยนะ
มัน มันไม่ใช่ผมหรือเปล่าพี่มันอาจจะเป็นคนหน้าเหมือนก็ได้
หน้า
<laughs>
ทรงผมมันกินใจเกินมัดผมเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูว้าวอ่ะแฟนๆเขาดูแบบ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างแอบเห็นรู้สึกกระแสบ้างไหมคะ
ก็จริงๆมันเกิดจากการที่โดนน้ำสาดผมเนี่ยแหละแล้วมันก็เหมือนค่อนข้างเหมือนลูกวัวที่ออกมาจากท้องใหม่ๆ
สงสารลูก
ก็เลยมัดดีกว่า
เออ
เออ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหัวลู่แบบอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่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 ช็อตที่อุ้มนี่คือยังไงเหรอคะ
เออเออเห็นอุ้มดีอยู่
ก็เขาเขาชอบเอาปืนมาไล่ยิงครับมันก็มายิงผมปุ๊บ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 แล้วเขาก็ผมผมก็ยืนคุยอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ยิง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 แล้วก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งไปหาเขาอะไรเงี้ยใช่
ก็เลยต้องสยบด้วยการอุ้มเนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่งั้นเขาจะได้หยุดไงฮะจะได้เป็นการเบรกเขา
แล้วหยุดไหมแล้วหยุดไหมพอเขา
เขาขอให้ผมทำ
อ่า
อ่า
ผมล้อเล่นนะ
ลงไปเรื่อย
ฮะพูดไปเรื่อย
เรียกว่าสงกรานต์ปีนี้ก็มีตำนานเยอะอยู่เหมือน
เออ
ครับ
กันนะคะ
สร้างตำนานเยอะเหมือนกัน
ก็มีบ้างครับ
อ่า
สงกรานต์ตำนานมีอะไรบ้างอ่ะพี่
อุ้ยเดี๋ยวต้องไปลองส่องแท็กไหมที่ว่ามีหลายตำนานอยู่
จริงเหรอ
ใช่
ผมยังไม่ได้ตามดูเลย
อ่าแต่ให้แฟนๆแท็กละกัน
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้การ์ดส่งให้ดูการ์ดเขาเป็นพวกชอบดูข่าวโซเชียลฮะ
<laughs>
ป้าบีป้าบีด้วยครับป้าบีเขาก็จะตามดูตลอดฮะ
ติดติดใจเลยไม่กินปีหน้ารับต่อย
โอ้ผมว่าผมว่ามันก็คนละ mood นะหมายถึงว่าได้ได้มาเล่นงานสงกรานต์อะไรเงี้ยอยู่กับแฟนๆมันก็ได้ได้ mood หนึ่งแต่ว่าใช้เวลากับครอบครัวก็ได้อีก mood หนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าอาจจะถ้าเพื่อนๆมากันหรือมีคนชวนก็มาแต่ผมไม่ค่อยมีเพื่อนไงพี่ถ้ามีคนชวนผมก็มาไม่มีคนชวนผมก็อยู่บ้านนอนดูทีวี
อืม
แต่หลังจากนี้น่าจะชวนกันฉ่ำนะคะ
เออ เดี๋ยวเออเพื่อนน่าจะ
อะไรนะฮะ
หลังจากนี้น่าจะเพื่อนน่าจะชวนกันฉ่ำ
ชวนครับ
ก็ถ้าชวนก็มาฮะชวนก็มา
อย่างปีนี้ใครเป็นคนชวนหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ชวนไหมหรือยังไง
อ่าเป็นผู้ว่าจ้างชวนมาครับ ผู้ว่าจ้างชวนชวนให้มาขึ้นงานแล้วเขาก็มาชวนอยู่ต่อก็เลยอ่ะลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ได้ก็สนุกดีสนุกดีครับ
ขออนุญาตเปลี่ยน mood อีกนิดนึงเตรียมงานแต่งไปถึงไหนแล้วคะ
ฮะ อะไรนะฮะ
เตรียมงานแต่งไปถึงไหนแล้ว
เตรียมงานแต่งไปถึงไหนละ
งานแต่งเหรอ หมายถึงคอนเสิร์ตงานแต่งใช่ไหมฮะอ๋
อ่า
อ
<laughs>
เจ้าบ่าวอย่างเรา
อะไรนะฮะ
คิดอะไรอ่ะ
เออเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวต้องคิดเยอะหน่อยนะทีม
อะไรนะ
เออ
ก็
งานแต่งเนี่ย
ก็คิดเยอะคิดเยอะแล้วก็ซ้อมเยอะด้วยครับเพราะว่าอ่าจริงๆแล้วมันก็เร็วเหมือนกันนะอีกแค่ประมาณสองเดือนเองครับช่วงนี้ก็จริงๆเริ่มซ้อมเริ่มซ้อมกันแล้วครับแล้วก็พีพีเขาก็เริ่มซ้อมแล้วเหมือนกัน ค่อนข้างกดดันนะพี่เพราะว่าอ่า พอ มันเป็นคอนเสิร์ตที่มันเป็นคอนเซปต์ ต่อมาจากหนังนะครับมันต้องดึงบาง element ออกมาทำโชว์อะไรเงี้ยแล้วก็ บางบางทีอ่ะบาง skill ที่มันอยู่ในในในหนังอ่ะเราอาจจะซ้อมมาแค่เพื่อการถ่ายทำในในระยะช่วงใช้เดียวแต่ว่าพอมาแตกเป็นโชว์มันจะต้องแบบ มีโอกาสทำทีเดียวแล้วก็มันจะต้องเต็มเพลงต้องอะไรอย่างเงี้ยก็กดดันนะ แล้วก็ทำเขาให้ทำไว้หลายอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าหลายวันด้วย
สามวัน
เออเห็นบอกว่ามั่นสองแต่งหนึ่ง
อะไรนะฮะ
วันสองแต่ง
มั่นสองวันแต่งหนึ่งวันมั่นทุกวัน
มั่นทุกวันครับ พีพีบอกไว้
ไม่แล้วแล้วงานแต่งวันไหนล่ะถ้างานมันทุกวันเขาบอกมั่นสองวันงานมั่นสองวันงานแต่งหนึ่งวัน
ฮะ ก็พีพีเขาบอกเขามั่นทุกวันเลยพี่หนุ่ม
เออ
ใช่ มั่นใจมั่นใจเป็นคนมั่นใจ
<laughs>
ก็เป็นงานแต่งทั้งสามวันแล้วกันเป็นแบบเพื่อนฝูงเยอะ
เออ เออ
อยากจะให้อ่าแขกผู้มีเกียรติทุกคนมาด้วยนะครับ
เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวกี่คน
โอ้เยอะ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 เหมือนกันครับเยอะเหมือนกัน
อ่า อ่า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 บอกได้ยัง
ฝั่งนู้นเขาก็เยอะเหมือนกัน
บอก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 
เออบอกได้ยัง
บอกนะเพื่อนเจ้าบ่าว
ก็จริงๆก็บางคนก็อาจจะน่าจะเดาได้อะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันแตกมาจากโชว์เขาเป็นหนังอะไรเงี้ยอาจจะมี
อ่า อ่า
อ่าบางคนที่อยู่ในหนังหรือบางคนที่ไม่อยู่ในหนังมาอะไรเงี้ยก็อยากให้รอติดตามครับ
อ่า
อ่า
อืม
ไม่ชวนกับเพื่อนเจ้าสาวนะเพื่อนเจ้าบ่าว
ก็ ไม่ชนนะไม่ชนบางคนก็เป็นเพื่อนของทั้งคู่
อ่
อ่
อะไรอย่างนี้
า
ฮะ
า สินสินสอดล่ะสินสอดเท่าไหร่ฮะ
สินสอดเหรอฮะ ก็ คิดว่าเตรียมเงินไว้ประมาณ สี่หมื่นกว่าล้านนะครับ
โอ้
สี่หมื่นกว่าล้าน
พี่พี่พี่ขอยี่สิบแปดหลักนะยี่สิบแปดหลัก
อะไรนะฮะ ยี่สิบแปดหลัก มันจะไปจบที่เท่าไหร่นะพี่ เป็นล้านล้านหรือเปล่า ผมไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกพี่
เออ
ผม ก็ ทำงาน หาเช้ากินค่ำ
มีแต่ตัวกับหัวใจเนาะ
แล้วก็ มีแต่ความจริงใจเท่านั้นแหละฮะ
เออ
แต่
หาเงินเป็นค่าสินสอดเนาะ
อ่าเจ้า
ไม่ผมรับงานสงกรานต์เพราะผมอยากมาเจอทุกคนนะ
อ่า
เรื่องเรื่องเรื่องอะไรสินทรงสินสอดเลยผมไม่เคยมองเลยไม่เคยคิดเลยฮะเป็นเรื่องแบบ เขาเรียกว่าวัตถุนอกกาย
อ่
อ่า
วัตถุนอกกายเราเป็นคนอ่าเน้นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
า
แต่เมื่อกี้บอกแล้วนะว่าสี่หมื่นหลัก
ฮะ พูดเอาใจเขาไงบางทีแบบเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คาดหวังอะนะ
ฮะ
คาดหวัง
อย่าคาดเลยฮะ ยี่สิบแปดหลัก
แต่ moment ความฟินความจิ้นมีครบแน่นอน
เออมีเข้าไปไหน
ใช่ไหม
ก็ งานแต่งอะพี่ <laughs> ธีมงานแต่งธีมงานแต่งครับ
อ่า งานแต่งเออเราจะ
มันต้องมาแน่นอน
น่าจะมีบ้างน่าจะมีบ้าง
เจ้าสาวเขามาออกมาพูดเขาบอกเขาไม่ได้ท้องก่อนแต่ง แน่นอน
ผมยืนยันนะฮะไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะอาจจะมีท้องอืดบ้างบางบางวันที่ทานเยอะ
เออ
แต่ถ้าท้องไส้ไม่มีครับครับผม
เออ
อย่าว่าเขาเยอะเดี๋ยวเขา
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
ครับ
แต่แต่ครั้งนี้เราจะตามใจเขาเต็มที่เลยไหมกับแบบทีมงานหรืออะไรต่างๆครั้งเนี้ยเราจะตามใจแบบพีพีแบบเต็มที่เลยไหม
ไอ้นะฮะ โอ้ยทุกคนก็ตามใจเขาแล้วล่ะพี่
อะไร
ทุกคนก็ตามใจเขาอยู่ตลอดแหละใครจะไปกล้าขัดใจเขา
เออเขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้เลย
อะไรนะฮะ
เขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้
อะไรนะพี่
เขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้
เจอแขกหมื่นคน
อะไรนะว่าไงนะฮะ
เชิญเชิญแกชื่อ
ไม่ได้ยินเลยครับพี่
นี้แหละคนเวลาจะเป็นฝั่งเป็นฝาจากการแบบนี้หูดับหูจะดับ
ฮะ
หูดับหูดับเวลามีความรักหูดับ
หูดับหูดับ
คนมีความคนมีความรักอย่างเงี้ยหูจะไม่
จะ
อะไร
ค่อย
ดับ
นะพี่
เออ
ก็ครับ
เออเออไม่ยอมไม่ยอม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วช่วงสงกรานต์นี่คือเป็นช่วงเจอญาติผู้ใหญ่
ครับ
เราแจกการ์ดหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เออเดินสาย
เดินสายเหรอ
แจกการ์ด
แจกแจกการ์ดครับผมทาง All Ticket ครับ
เออ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไปได้นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ไปซื้อกันได้นะครับ All Ticket นะครับ
วันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่งครับแจกการ์ดนะครับ
เออแต่หลายคนกลัวไม่ได้การ์ดการ์ดการ์ดไม่ถึงมืออะไรอย่างเงี้
การ
อะไรนะฮะ
ยทำไงหลายคนกลัวว่าการ์ดจะไม่ถึงมือ
การ์ดจะไม่ถึงมือเหรอถึงสิเพราะว่าเราจัดสามรอบเราสามรอบอยากให้ทุกคนมาครับอยากให้ทุกคนมาใครที่จองไม่ทัน
อ่า มีคาถาไหมมีคาถาไหม
ก็ ไม่รู้จะช่วยยังไง <laughs> แต่ว่ามีบัตรไลฟ์มีบัตรไลฟ์แต่ใจจริงก็คือผมคิดว่าน่าจะน่าจะพอเพราะว่าสามรอบอยากให้ทุกคนมาครับ
เตรียมชุดเตรียมชุดยังไงพิเศษไหม
เออ
อะไรนะฮะ
คะสำหรับชุดค่ะชุด
เตรียมชุดเหรอครับ
เจ้าบ่าวใช่ใช่
ก็ผมว่าปีนี้ งานแต่งอยากจะแต่งตัวให้มันเยอะๆขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพีพีเขาค่อนข้างแบบจัดจ้านเรื่องการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะลองไปปรึกษาเขาดูให้มันแบบเข้ากับธีมโชว์แล้วก็แล้วก็ทำให้งานมันแบบสมศักดิ์ศรีคุณ
อ่า อ่า
ppkritt เขา
อ่า
นะ
อันนี้เรียกว่าตามใจทุกเรื่อง
ตามใจเสมอครับผม
อืมอืมปิดท้ายปิดท้ายสามสิบเมษายนนี้วันเกิดเขาแล้วนะ
สามสิบเมษายนนี้วันเกิดเขาเอ้าเหรอไม่เห็นรู้เลยพี่
จริงปะ
เหรอ
พี่กินไปเตรียมเตรียมอะไรบ้างไหม
หรอแบบตาเลิกลักมากเลยนะ
อะไรนะฮะ
ปีนี้มีเตรียมอะไรบ้างไหม
โอ้ยผมยังไม่ทราบเลยนะพี่ วันเกิดเขาเหรอเนี่ย
สามสิบเมษามันเกิด พีพี
เอ้าเหรอ
เออเออ
ไม่รู้เรื่องเลย
ยังไงคะ ของขวัญปีนี้มันต้องยังไงเอ่ยของขวัญให้เขาปีนี้
ฮะ ของขวัญปีนี้เหรอจริงๆก็ ไม่ spoil ดีกว่าไม่ spoil ดีกว่าก็ผมว่า
อ่า
แต่ว่าหลักๆคือหมายถึงว่าของขวัญที่ที่ผมให้ก็เป็นของขวัญที่ที่มาจากใจจริงนะหมายถึงว่า
อ่า
ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้วัดกันที่มูลค่าวัดกันวัดกันที่ความรู้สึก
อ่าฮะ
อ่า
ไปเตรียมมายังคะ
ฮะ ก็ ต้องเริ่มคิดแล้วฮะเพราะว่าเดี๋ยวกระชั้นชิดแล้วหาไม่ทัน
เออ อืม
เขามี request ไหม
มีครับ
อ่า
เขาบอกว่าเขาอยากได้อ่าเพชรสีเหลือง
อ่าฮะ
สามสิบกะรัตอะไรก็ไม่รู้ ผมดูแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่
เออเออเออ
เพราะว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่อง อ่า วัตถุ มูลค่าสูงเท่าไหร่ครับ ใช่
เออ
อ่ะฝากค่ะวันที่แน่นอนวันที่นี่มีวันที่หนึ่งนี้ไปกดบัตรกันได้
อ่ะ
วันที่หนึ่งนี้ไปกดบัตรกันได้ครับทุกคนแล้วก็ไปเจอกันที่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวันที่สิบสอง สิบสามสิบสี่
สี่
สิบห้า
มิถุนา
สิบสองนี่ run through ผม run through ก่อน สิบสองเนี่ยเดี๋ยวผม run through เสร็จปุ๊บสิบสามเจอกันสิบสี่ สิบห้าครับ
เออ
โอเคค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
อ่ะอินเสิร์ตนิดนึงลูก
ครับขอบคุณครับ